สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บอ่าวันนี้กลับมาพบกับ Thunderbike นนทบุรีกันนะครับ
ใช่ครับ
อ่า วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมรถสายสปอร์ตนะฮะไม่ว่าจะเป็น หกร้อยซีซี เจ็ดร้อยซีซี หรือ พันซีซี นะครับ
ครับผม
จะมีรุ่นไหนกันบ้างนะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะฮะวันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมคันแรกกันเลยแล้วกันนะครับ คันนี้เป็น Suzuki จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พัน นะครับ นะครับ อันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะหรือว่าเจ้า แอล แปด นั่นเองนะครับคันนี้รถวิ่งมาแค่เพียง หมื่น กิโลนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นรถสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับ มีของแต่งอ่ะชุดอ่าข้างบนก็เป็นชุดชิลหน้า Zero Gravity นะครับ ชุดกุดกระจกจาก Lightech นะฮะ นี่นะครับ สภาพสวยนะฮะ แล้วก็มีชุดกาดหม้อน้ำจาก Evotech นะฮะ บนล่างเลยนะครับ ครบชุดเลย สภาพสวยมากนะครับ คันนี้สีเดิมทั้งคัน และมีชุดท่อแต่งนะครับ จาก เจ พี Racing Titanium นะครับ สภาพสวยมากๆครับคันนี้ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ
อ่ะคันต่อมานะครับ เรามาดูกันที่ยักษ์เขียวกันบ้างนะ นี่เลย แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะครับ รถคันนี้จดปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโล ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับคันนี้ นะฮะ สภาพรถเนี่ยสวยๆกันเลยนะ นี่กระจกเดิมมีให้ครบนะครับ อ่า กาดหม้อน้ำ แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับ มีมาให้เลยนะฮะ ตรงรุ่น นะครับ คันนี้มาพร้อม slip-on นะครับ ของ Burnout นะ ไทเทเนียมนะครับ
โอเคค่ะ มาดูอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สภาพนี้ค่ะลูกค้าเลขไมล์วิ่งมา ห้าพัน กิโลเมตรแท้ๆนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ กระจกกระจกเดิมติดมาครบเซตค่ะ ได้กาดหม้อน้ำแต่งพร้อมเลยนะคะ หล่อๆเลย มีตัวกันล้มมาพร้อมๆเลยค่ะลูกค้านะคะ ที่สำคัญได้ท่อแต่ง เอส ซี ไปพร้อมๆค่ะ ท่านใดตามหาหรือสนใจอยู่นะ แอดไลน์ติดต่อเข้ามาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
อ่าเรามาชมกันที่ตัว หกร้อย กันบ้างนะครับ คันนี้เป็นเจ้า Kawasaki แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับ คันนี้เป็นรถจดปี สองพันสิบเก้า นะครับ วิ่งมา สี่พัน กิโลนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ มาดูรายละเอียดรถนะครับ คันนี้ก็มีของแต่งนะครับ มีพวกชิลหน้าแต่งนะครับ มีชุดอุดกระจกแต่งนะฮะจาก Speedy นะครับ อ่ มีชุดกาดหม้อน้ำแต่งครับ อ่าด้านล่างนะฮะมีชุดกันล้มนะครับ อ่าแล้วก็ด้าน ด้านข้างก็มีตัวนี้มีชุดท่อแต่งไทเทเนียมนะฮะ จากเอมิเรสนะครับแล้วก็ข้างบนนะฮะมีชุดกันสะบัดจากโอลินด้วยนะครับแล้วก็ชุดกาดถังเคปล่านะฮะ ด้านข้างและด้านตัวด้านหลังนะครับ สภาพสวยเลย
อ่ะคันต่อมานะครับ เจ้า แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะ นี่เลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพัน อ่า เป็นรถจดปี สองพันยี่สิบ นะ เลขไมล์ สองหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ ราคาอยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่คันนี้ก็สวยๆเลยนะฮะ นี่ นะครับ ชิวหน้าแต่งสโมกนะครับ นี่อุดกระจกแต่งมีให้ครบเลย นะฮะ กาดหม้อน้ำแต่งก็มีมาให้แล้วนะครับ นี่ นะฮะ คันนี้นะครับมาพร้อม slip-on burnout นะฮะ นี่ท้ายสั้นแต่งมีมาให้ครบเลยนะ
โอเคค่ะ มาดูอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะคะ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคาพี่ติเปิดอยู่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเลขไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลค่ะ คันนี้ก็สภาพสวยไม่แพ้กันนะคะ มีกระจกเดิมติดครบ ชิลหน้าแต่งค่ะลูกค้านะคะ ได้กาดหม้อน้ำแต่งไปด้วยนี่หล่อๆเลยเลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ได้ท่อแต่งโยชิไปอีกนะคะ ลูกค้าสภาพสวยใสเบาะนี่เปลี่ยนมาใหม่แล้วค่ะ นั่งนุ่มๆได้เลยนะคะ ท่านใดตามหาอยู่เข้ามาดูรถหน้าร้านได้เลยนะคะ
มาเรามาดูฝั่งที่เจ้ายามาฮ่าบ้างนะครับคันนี้เป็น วาย แซด เอฟ อาร์ หก นะครับคันนี้เป็นรถจดปี สองพันสิบเก้า นะครับวิ่งมา หนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะฮะราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ก็ได้ของแต่งเพียบเลยนะครับตัวนี้มีชุดชิลหน้าแต่งนะครับอ่าลมดำนะครับ มีส่วนส่วนช่วงบนนะฮะก็จะมีชุดปั๊ม Brembo นะครับอ่าตัวเป็น Brembo Corsa นะฮะมีชุดกันสะบัด Hyper Pro นะครับ มีกาดถัง Kevlar นะฮะ นี่นะครับแล้วก็มีชุดท่อแต่งนะครับ อ่า ท่อแต่งลั่นๆเลยนะครับคันนี้ แล้วก็มีชุดกันล้มแต่งด้วยนะครับคันนี้นะครับ ได้ยางหน้าหลังใหม่ๆเลยนะฮะคันนี้
อ่ะอีกคันนะฮะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมากเลยนะนี่คันนี้นะครับ เป็นรถจดปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์ หกพัน กิโลเท่านั้น ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ นี่นะครับ กระจกเดิมมีให้ครบเลยนะ ชิวหน้าแต่ง สีสโมกนะครับ นี่สวยๆนะ กาดหม้อน้ำแต่งมีมาให้แล้วนะครับ กันล้มแต่งนะของ Evotech นะ ล้อหน้าก็มีนะครับ นี่ นะฮะ สวยๆเลยนะ นี่ คันนี้นะครับมาพร้อมกับ slip-on นะครับ เป็น Akrapovic แท้เลยนะ นี่ของแท้ Akrapovic ปลายดาบนะครับ
โอเคค่ะ มาดูกันที่คันถัดมานะคะสำหรับเจ้า อาร์ หก ปี สองพันสิบเก้า นะคะ รถคันนี้นะคะ ราคาเปิด สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้านะคะ ดูสภาพรอบคันได้เลยนี่ มีมือคลัตช์มือเบรกแต่งมาแล้วค่ะลูกค้านะคะ อ่า ชิลแต่งมาแล้วนะคะ ตัวอุดกระจกแต่งมาแล้วค่ะลูกค้า ตัวนี้มีของเดิมมาให้นะ มีกระจกเดิมให้ครบเลยนะคะ แต่งกาดหม้อน้ำไปพร้อมเลยค่ะลูกค้า นี่ ให้ชมรอบคันกันก่อนนะคะ คันนี้ได้ท่อแต่งนะคะ เป็นทรงไทเทเนียมด้วยนะคะ ได้ครอบถังคาร์บอนครบเซตเลย อ่า ท่านใดตามหาอยู่นะคะ แคปเจอหน้าจอค่ะมาคุยรายละเอียดได้เลยค่ะ
อ่ามาดูคันสุดท้ายนะครับ คันนี้เป็น Yamaha อาร์ เจ็ด นะครับ จด สองพันยี่สิบสอง นะครับ วิ่งมาเพียง แปดร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลนะฮะ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ก็มีชุดชิลหน้าแต่งนะครับ ตัวนี้ก็โรงงานเป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะครับ สีดำเดิมโรงงานนะไม่เคยมีลบหรือชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นยาง อันนี้ก็ยางหน้าเดิมนะครับ จานเบรกหน้านะฮะ ใช้น้อยมากนะฮะ นี่ สวยมากๆครับ สภาพป้ายแดงเลยนะฮะ คันนี้ ใหม่เอี่ยมเลย คันนี้นะครับมาพร้อมกับท่อแต่ง เจ พี นะฮะ ไทเทเนียมนะครับ ได้ท่อใหม่ไปเลยนะครับ คันนี้ แล้วก็มีชุดท้ายสั้นแต่งนะครับ แบบพับได้นะครับ
อ่ะ ประมาณนี้กันเลยค่ะสำหรับสายสปอร์ตของทางร้านเรานะคะ
ใช่ครับ
อันนี้เราคัดมาเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะลูกค้า
ใช่ครับผม
อ่ะท่านใดตามหาอยู่หรืออยากได้รุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ สามารถแอดไลน์ติดต่อพวกเราสามคนมาได้เลยนะคะหรือสำหรับท่านใดนะคะ
ได้เลยครับ
ที่สะดวกเข้ามาชมรถที่หน้าร้านค่ะ ร้านเราเปิดบริการทุกวันนะลูกค้าเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึง
ถึงหนึ่งหนึ่งทุ่มครับผม
อ่าเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ
ใช่ครับ
ท่านใดสะดวกเข้ามาดูรถที่หน้าร้านได้เลยนะคะวันนี้เราสามคนอาจจะพามาดูรีวิวกันประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปรีวิวหน้าแล้วกันนะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
วันนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆค่ะ
ครับผม ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ